สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada นะครับ ช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นดาวโจนส์เช้านะครับหุ้นดาวโจนส์เช้าของวันที่ 5 นะครับวันที่ 5 ตรงกับวันเสาร์นะครับ วันนี้นะ ตี 3นะครับตี 3 10 นาทีราวๆนี้แหละช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมทุกๆวันของเรามันมาตรงกับวันอังคารถึงวันเสาร์นะวันอังคารถึงวันเสาร์นะครับแต่ของเขามันก็เสาร์อาทิตย์นั่นแหละของคนนั้นจากสหรัฐอเมริกานะครับประมาณนี้นะก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับเมื่อเช้านี่หลุดนะ ดาวโจนส์เช้าหลุดนะครับเมื่อเช้านี้นะแต่เมื่อวานนี้ว่างั้นเดี๋ยว แต่ดาวโจนส์ VIP เข้าอยู่นะครับประมาณนี้นะครับสลับกันไปสลับกันมาประมาณนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับมาจดเอาเลยนะครับ1กับ2นะครับเด่นนะ 3 1 1 3 4 1 1 4 5 1 1 5 6 1 1 6มองหายุงมันมาตอมอยู่ เป็นคนอาฆาต <laughs> นี่เครื่องมือพิฆาตยุง ตายหมด แต่ก่อนมันจะมากินเรามันก็ไปผสมพันธุ์กันก่อนมันก็เลยหมดไม่เป็นสักที ไปผสมพันธุ์กันก่อนแล้วค่อยมาตายอย่างเงี้ย ถ้ามันตายก่อนผสมพันธุ์นี้มันก็จะสูญพันธุ์ไปหมด ประมาณนี้นะครับ จดแล้วยังครับ3 1 3 4 1 5 1 6 1 7 1 3 2 4 2 5 2 6 2 7 2นะครับเน้นที่สีเหลืองนะ5 2 6 2 7 2 5 1 6 1 7 1นะครับประมาณนี้นะ1กับ2นะตามหนึ่งเพื่อกันครับหนึ่งหนึ่งบินมาอีกแล้วจดไปนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะตบยุงรอนะ ครบ10 ตัวแล้วหมดเวลาเนาะ ตอนนี้ยังไม่ได้สักตัวเลย ครบ10 ตัว จดไปนะครับจดไปนะ ตอนนี้ยังไม่ได้สักตัวเลย ครบ10 ตัวค่อยหมดเวลา <laughs> ครับอ่ะ เดี๋ยวจะไปจัดการมันทีหลังแล้วกันเอาให้มากกว่า10 ตัวเลยครับตามนี้กันแล้วกันนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับนี่นะเฮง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 ครับสวัสดีครับ